ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่รองเท้ายางนะครับ ผมสั่งมาใส่หน้าฝนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ส่งเร็วด้วยนะครับ สั่งเมื่อวันอังคารวันพฤหัสวันนี้วันพฤหัสก็มาถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ผมสั่งสีขาวนะครับ มันอาจจะดูว่าเลอะง่ายนะครับ แต่ว่ามันใส่ได้กับ ในทุกสไตล์เลยนะครับ ไม่ว่าผมจะใส่ไป drink กับเพื่อนหรือว่าใส่ไปประชุมกับลูกทัวร์ผมนะครับ แต่ มันเลอะง่ายก็จริง แต่มันก็ล้างง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย ผมสั่งเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะฮะเท้าผมเบอร์ สี่สิบเอ็ด สัมผัสแรกนะครับ เออยางมันนุ่มอ่ะ ยางมันไม่แข็งครับ ขอบมันไม่แข็งนะครับ เพราะปกติเนี่ยบางยี่ห้อนะครับ ขอบมันจะแข็ง เราเวลาใส่มันจะบาดนะครับรองเท้าแบบนี้มีอยู่เยอะนะครับ ถ้าเป็น ยี่ห้อดังๆนะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ แล้วก็จะลดหลั่นกันลงมาพันกว่าบาทก็มีนะครับ แต่ว่าคู่นี้หลักร้อยนะครับ แล้วก็ดูยางดูว่าเกรดดีด้วยนะครับ นี่โอ้โหนี่ครับ ฝนตกปรอยๆพอดีเลยนะครับ เหมือนได้จังหวะที่ผมใช้รองเท้าคู่นี้นะครับ ใส่ขับรถก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาใส่ขับรถเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะงอแล้วเป็นรอยนะครับ เพราะว่าเป็นยางนะครับ แล้วก็เป็นยางนุ่มด้วยนะครับ ใส่สบาย แล้วก็รุ่นนี้เป็นยูนิเซ็กซ์นะครับ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะใส่ขับรถเลยครับ จังหวะดีฮะ เดี๋ยวไปลุยฝนกัน